กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ
สำหรับในช่วงนี้นะคะเราก็จะมาฝากเตือนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเกี่ยวกับไส้ติ่งอักเสบในเด็กค่ะ ภัยเงียบที่ร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ ไส้ติ่งอักเสบในเด็กมีอันตรายมากกว่าจากการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันนะคะ แต่สำหรับเด็กที่ยังไม่สามารถสื่อสารออกมาได้ ถึงอาการปวดให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับรู้ บวกกับการตรวจวินิจฉัยที่ค่อนข้างยากลำบาก ทำให้โรคที่ดูไม่ร้ายแรงนี้ พร้อมที่จะพรากชีวิตของลูกเราค่ะ หากเรารู้ช้าเกินไปนะคะ ไส้ติ่งทำไมถึงเกิดการอักเสบโดยประมาณแล้วนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พบว่าอาการไส้ติ่งอักเสบเกิดจากต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ส่วนโคนไส้ติ่งมีภาวะบวมขึ้นทำให้โพรงไส้ติ่งเกิดอุดตัน และอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พบว่าเกิดจากการมีเศษอุจจาระตกลงไปในโพรงไส้ติ่งจนทำให้เกิดการอุดตัน ซึ่งการอุดตันนี่แหละค่ะ ก็จะทำให้เกิดภาวะไส้ติ่งอักเสบนั่นเอง อาการที่บ่งบอกว่าเป็นไส้ติ่งอักเสบนะคะ เด็กก็จะมีอาการปวดท้องโดยเริ่มจากบริเวณตรงกลางกลางท้อง แถวรอบสะดือก่อนจะย้ายมาเป็นตำแหน่งบริเวณด้านขวาล่างของช่องท้อง ปวดรุนแรงถึงขั้นตัวงอ พร้อมทั้งมีอาการเบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียนหรือว่ามีไข้สูงค่ะ แต่ในเด็กบางรายนะคะ อาจจะไม่มีอาการที่ชัดเจนแบบนี้นะคะ บางรายก็มีอาการถ่ายเหลวร่วมด้วย ทำให้คุณพ่อคุณแม่คิดว่าอาการปวดท้องที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุอื่นๆค่ะ ทำให้พ่อแม่หลายท่านนะคะ เข้าใจผิดคิดว่าลูกปวดท้องด้วยสาเหตุอื่น ทำให้เลือกรักษาโดยการให้เด็กทานยาแก้อักเสบหรือว่ายาแก้ปวดท้อง อาการจึงไม่แสดงออกมาให้เราเห็นอย่างชัดเจนค่ะ แล้วตรวจพบล่าช้าหรือผิดพลาด ระดับความร้ายแรงจึงสูงที่สุดอาจจะทำให้ลูกของเราเสียชีวิตได้ค่ะ ฉะนั้นหากลูกเรามีอาการแบบนี้หรือว่ามีอาการปวดท้อง หรือไม่แน่ใจเกี่ยวกับอาการค่ะ ควรที่จะพาไปพบแพทย์นะคะ เพื่อที่จะหาสาเหตุว่าลูกของเราปวดท้องเพราะอะไรจะได้ทำการรักษาได้ทันท่วงทีค่ะ
สำหรับช่วงนี้ก็หมดเวลาของรายการเติมวัคซีนใบใสไปแล้วนะคะ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน แต่ก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมค่ะสิ่งสำคัญเลยที่เรายังต้องทำนะคะ ก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านค่ะ ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างนะคะ ไม่รับประทานอาหารร่วมกันค่ะ ยังไงแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ จะได้ปลอดภัยทั้งตนเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ